รับสู่ช่องพ่อยังบอกเราแล้วครับผมเดี๋ยวเรา
โอ้ตอนนี้บอสจะพาเราไปไหนครับบอส
วันนี้จะพาไปนวดครับนวดสมุนไพรครับไป
จะสนุกเหรอนวดแบบนี้นะ
ฮะ งานนี้น่าจะโดนนะครับ น่าจะไม่รอดนะครับ
ตีนะปวดคอเลย
ดูแล้ว
นะครับบอสนทีพาไปไหนนะครับ ครับโอเคครับนี่ครับระวังเหลืองครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครู
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นี่ครับ วันนี้ผมขอ มาใช้
อันนี้คือโรงทานน้ำต้มสมุนไพรครับ
ครับว่าจะมานวดนวดสมุนไพรกับอาจารย์หน่อย
ก็ได้ได้ครับ
นี่อาจารย์นวดนี่ครับ
อ่า
นะครับ
ก็
นะครับตีอาจารย์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างสารพิษก่อนนะ
อืม
อ่า ล้างสารพิษก่อน
อ่าทำตามขั้นตอนนะครับ
อ่าจอย อ่ามาล้างสารพิษให้ อ่า
โอ้กล้องใสดีเลยวะ
ไม่ไหวพี่ชัย
พันแปดเนี่ย
อืม
พันแปดสิบกล้องใสพีกเลย
นี่ครับขั้นตอนการล้างสารพิษนะพี่ครับ ขั้นตอนการล้างสารพิษนะครับ
ก็จะมีรสขมหน่อยเนาะ
ระวังหัวระวังหัว
ก็มีอ่ากระชายขาวฟ้าทลายโจรลูกใต้ใบภูกาวเหงือกปลาหมอหนุมานประสานกายตรงนี้
นี่คือคืออะไรครับ ผมน้ำต้มสมุนไพรคือ มีแบบโด่ไม่ล้มไหมครับ แบบ
ตัวนั้นเลยครับ
นี่
งานตัวนั้นครับ
อ้าว
นะครับเราจะมากิน
อะไร
แบบโด่มาดูล้มครับผม
มาดูกันจะล้มหรือเปล่า
น้องยูโดนแน่เอาไม่ได้
นะครับ อันนี้คือจะลดขมหน่อยนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
นะ
สนใจทานยาใช่ไหมครับ
วันนี้ ไม่วันนี้พี่จะมานวด
มาทาง
สนใจ
สมุนไพร
นี้มาทางนี้
สนสนใจทานยาใช่ไหม
มาทางนี้
เขาบอกว่ามี
ไม่ไม่ถามก่อนว่าสนใจทานยาใช่ไหม
มาทางนี้
โอ้ย
มีแต่ประเด็นมีกูมีประเด็นเยอะอยู่
โอ้ย
กล้องเพิ่นอยู่พี่เด้อกล้องเพิ่นน่ะเด้อ
ปึงปังก็มีที่ดูดินี่นี่
เอามีเหรอ
นี่ปึงปังโดม
อันไหนอันไหนแบบว่ากินแล้วชุ่มคอครับผม
วาสนา
เขาอยู่เบื้องหลัง
นั่นนะครับตัวนั้นครับ
มาอยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังอ่า
กล้องเพิ่นอยู่พี่เด้อกล้องเพิ่นน่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บคอครับ
โดโอ้ยขมอ่ะ
คืออันนี้คือล้างสารพิษในร่างกายครับรักษาสารพิษในร่างกายของเรานี่มัน
อันนี้มีประโยชน์อะไรครับผม
นี่ทาทาจานทาจาน
มันมันจะอยู่
ครับ
ในร่างกายของเราเนี่ย
ครับ
มาตามอากาศตามอะไรอย่างนี้ ตัวนี้คือจะล้างสารพิษเลยครับรส
มันคืออะไรครับ มันคืออะไร
ก็มีกระชายขาวครับฟ้าทลายโจร
ใช่ครับปลาชายโจร
ลูกใต้ใบ
ลูกใต้ใบ
ภูคาว
ภูเขา
เหงือกปลาหมอ
เงือปลาหมอ
หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกายชื่อนี้นั่นน่ะ
คือตัวนี้เราทำออกมาเป็นเป็นน้ำอย่างนี้
อืม
อ่า เป็นน้ำอย่างนี้
กินได้ก็โอเคนะลองกินดูนะมันขมนะ
อ่า อันนี้ก็คือแคปซูลผมจะมอบให้หมดอะทุกคนอะ
อันนี้อันนี้
แคปซูล
ก็คือแคปซูลเนี่ย กินป้องกันนะ
ครับ
ป้องกันไข้หวัดใหญ่ หรือไข้การ
อืม
เพราะทุกวันนี่แหละ เนี่ย
อ๋อมีนวดด้วยใช่ไหมครับโอ้ยเดี๋ยวเราต้อง
ตัวนี้ อ่าก็คือ
เดี๋ยวต้องรอดูนวด
คำคำให้ก็จะมีตอกเส้นด้วย เออ
โอ้ดีครับ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรคือเราเรามาลงทานอยู่แล้ว
ครบเลย
ครับ
อันนี้ตัวนี้
ครับ
อันนี้คือเป็นแคปซูลครับ
อยากให้ FC ดู
ตัวที่ท่านกินตัวแรกนั่นแหละ
นี่นี่ใช่ไหมครับที่กินตัวของผมนี่ครับ
ครับ ครับ
อ๋อ นี่ FC ครับนะครับ ป้องกันนะครับ เออเดี๋ยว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 อีกดราม่าอยู่ดราม่ายาแก้ไอไข้หวัดนะครับ โอ้โห
ค่ะ ไข้หวัดการ
ที่ไข้หวัดการ FC ครับ ป้องกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเขาจะแจกพวกเรานะ
อ่า ครับ
ก็โอเคกินผมกินแล้วขมปีเลยคิดเป็นไง
ว่าอันนี้ อันนี้ชุ่มคอ
กินสองสองเม็ดป้องกันได้หนึ่งอาทิตย์ครับเนี่ย
อ่าเมื่อกี้ไม่กินนี่แล้ว
ผมกินตัวนี้ ผมกินตัวนี้ครับ
โอ
ผมกินตัว้นี้ชุ่ม
ย
อันนี้มอบให้ครับ
คอครับ
ขอบคุณครับ ขอบขอบคุณอาจารย์มากครับ
เมื่อเมื่อเมื่อคืนสวดมนต์สวดมนต์
อ่ะยัง
เป็น
เสียงดัง
ไงต่อครับล้าง
หวัดเป็นไอนี่กินได้เลยครับ
ล้างสารพิษแล้วยังไงต่อ
ก่อนนอน
เดี๋ยวรอรอคิวครับพี่
อ่ะรอคิวเนาะ
ย่านี่กำลังล็อกโอ้ยอยู่ตรงนี้ครับ แล้วอันนี้เราเขาเขาอยู่ครับ
เอาไปดูหน้าย่านี่นะ
จะมานวด
โอ้
อันนั้นก็คือ
อันนี้ครับ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คืออ่า
หนังกระติก
เป็นไม้อ่า
ไม้ดีมากเลย
ไม้ไม้ไม้ตอกเส้น ไม้ตอกเส้นครับ
โอ้นึกว่างามหนังกระติก
ก็อยากให้ทดสอบทุกคนนะจะได้รู้
ครับ
คือการกินเหมือนกัน
เดี๋ยวลองตกฟิวนะครับผม
คือถ้า สิบปากเราก็ทอตาเห็นเนาะสิบตาเห็นบ่พอมือคำสิบมือค้ำบ่พอกินเองครับล่องเองครับ
มันสิผิดเส้นเด้ ยายอันนี้
มือทำไม่เท่าสิบมือ
ผิดหม้องแล้วแล้วล่ะเดะนั่น
แม่บอกอาจารย์อย่างนี้บอก
อ่ะ
ใช่อย่างนี้ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
เอาแห้งๆครับ
ไม่เอาจริงๆนะเอ้ยฮันนี่เอ้ยฉันไม่ทำเอาฉันกลัวนะไม่เคยให้ใครนวดเลยนะทั้งชีวิต
เมื่อกี้มองมาเห็นอาจารย์ตอกแรงมากเลยนะ
อาจารย์ตอกแรงใช่ไหมเราไม่กล้าตอกแรงนะเขาเอ้ามาไงอ่ะ งานมาเลยพาส่งโรงพยาบาลเลยตีอันนี้เป็นสมุนไพรนะโบราณหายากนะไม้เนี่ยเป็นเป็นไม้ที่แบบ
เป็นไงบ้างแม่
อืม
โอเคสิครับ
โอเคไหม
อ่าแต่แม่
คุณแม่บอกร้องไห้เลย
แม่ไงแม่แม่เป็นไงบ้างแม่ แม่เป็นไงบ้างแม่
แม่คุณอาทิตย์ตอบยังไงอะ
นี่เราตอกงี้ตอกอะไรเนี่ย
อาจารย์นทีนะคะเนาะ
เอ้ยอาจารย์ต่อดูอาจารย์ต่อดูเลยครับตอกไง
แงนขึ้นแงนขึ้น
โอ้ผมพอดีผมขับรถนั่นๆผมปวดต้นข้อครับ
หน้าแมน
อ่าแม่ไม่ต้องไปเก่งอะไรมาก
ต้องให้
โอ้ย
เอาแล้ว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 
ไม่จะเก่งนะไม่จะเก่งไม่จะเก่ง
เดี๋ยวผมหันหน้าไปทางอื่นก่อน
โอ้
โอ้ เสียง
ยังไม่หมด
ลั่นเลยอะพี่น้อง ลั่นเลยพี่น้องประชาชนชาวไทย
มันตึงมันตึงมันตึง มันตึง
โอ้ย
ต้องลองซะแล้วปวดคอนี่
อืม
ปวดต้นคอ
อ่ะก้มลงไปก่อนแม่
คนต่อไปเลยเด้อค่ะอันนี้นี้จะ
นะครับสี่ครับนี่ก็เป็นการขั้นตอนในการนวดนะครับ จากอาจารย์นะครับ ผมวิทยากรนะครับ
ครับประวัติอยู่โน่นนะครับ
นี่ครับประวัติสุดยอดครับ
หมอเอก
นวดตอกเส้นบำบัดโรคหมอเอกครับนี่ครับ ต้องเรียกหมอเอกนะครับ หมอเอกจริงเลยวันนี้ครับ
หมอทองทองเอก ทองเอก
อ่ะ
อ่ะอยากให้หมอเอกตอกให้ดูครับแต่ว่าตอกไงนะครับ ของวันนี้มีครูโอ้ยขอโทษนะครับที่ขอโทษ
ทุกอย่างมีครูบาอาจารย์หมดเนาะ
ไม่ได้
อ่าแงนขึ้นแม่แงน
กิจกรรมเด้อขอโทษนะครับ
อ่า
อืม
การตอกบางทีอ่าเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ ขออนุญาตประคำนะครับเมื่อกี้รู้
อ่าโรคเส้นโรคเอ็นโรคเวรโรคกรรม ไม่ใช่เป็นโรคเส้นอย่างเดียวนะโรคเวรโรคกรรมด้วย อ่า
สวัสดีครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะนี่ครับ
อื้อฮือ
อ๋อ
อืม
เอาเมื่อกี้ผมตอบถูกสิ
ถูกถูกครับนี่คือสันหลังสันหลังของเรามันจะอยู่
ท่าเดียวกันเลย ด้านหลังเอ
อ๋
ที่ตรงนี้
อ
อ มันเป็นร่อง
แม่เอามือวางหัวหัวเข่านะ ลงไปไหม
ค่ะ
ลงมือไหม
ลงค่ะลง
มันจะร้อนลงมือใช่ไหม
ลงขาไหม
ใช่ค่ะ
มันเหมือนแบบอ่าเลยอันนี้คือศาสตร์กระตุกเส้นครับ
เส้น
อืม
กระตุ้นกระตุ้นครับ
ต้นเส้น
โอ
หายใจ้ลึกๆแม่
ลึก
ตอนนี้มันออกไปทางไหนปลายปลายนิ้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ออกหูแล้วครับ ออกหูแล้วโอ้โหเจ็บครับโอ้โหออกหูอาจารย์ออกหู
โอ้โห โอ้โห เอาเอาซะแรงเชียวอาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์เราก็แรงออกหูตอนนี้ครับอาจารย์
คุณนทีบอกออกหูนะ
เออ
โอเคแหงนขึ้นแม่ อ่า
โอ้ยนะคะเนาะ
หันซ้ายหันขวาดูเป็นไงบ้าง
ค่ะ ดีแล้วค่ะ
อ่าแหงนขึ้นครับแหงนขึ้น อ่า ก้มลงครับ โอเคเนาะ
ค่ะ
อยากนอนได้วันนี้
สาธุสาธุ
สบายตัว
อาจารย์นะแม่คนนี้แกเป็นโรคเส้นโรคเวรโรคกรรมก็ขอให้มาในครั้งนี้อ่าหมอเอกได้ถวายเนาะอ่าเพื่อเป็นอ่าบุญเป็นกุศลให้ทุกทุกๆท่านอ่าได้ดูสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
สาธุสาธุค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าก็ได้ผลมาหลายหลายหลายเคสนะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สมุยะสมุทุโลเขมาตัง
ครับ
มาตังตุเอวังเห็นะถอนมูถอน พุทธคอขาเคลื่อนย่านเลื่อนหลุดลอยหาย สวายะสวาหายนะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ
มาเลยผมมั้งผมมั้งอาจารย์
อืมยาวนะ ยาว
การเป็นไงบ้างครับ
ยาว
ผมขับรถตึงตึงนี่
โอ้ยสุดยอด
ไหม
ก่อน
ผมขับรถแกไม่ได้ขับรถ
เบาหวาน
โอ้บ่มันปวดอะไรอยู่แล้วข่อย
เบาหวานไม่มี
ไม่มีครับ
ดูนี่ดูนี่นั่งเลย
ไขมัน
น้ำมัน
ไขมัน
ไขมันน่าจะมี
อาชีพต่อด้วยอาชีพดูอาชีพกัน
อาจจะมีครับไขมัน
โอเคโอเค
นุนะคะ
เอาก่อนก็ได้
ไม่มีไม่มีใช้ยาแต่ว่า
เอาก่อนรถ
อนุ
อืม
ค่ะ
ขับรถไปนานๆเนี่ยมัน
แซ่บบ่ตัวนี้ ตัว
แสบแสบ
มันตึง
นี้
มันตึง
ชมข้อดี
ใช่มันตึงตึงอาจารย์
เอาคุณนาทีต่อแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนเนาะอ่านั่งนั่งก่อนครับเอาลองทำทำอย่างนี้ดูครับ
หวานอ่อนๆ
โอ้นะคะเกิดอะไรขึ้นมากมายนะคะคือทำใจเพราะว่าปวดกัน
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยครับ
เอาแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ท้องลั่นนะ
เนี่ยตึงครับอาจารย์
อ่าวางลงครับ เอามือไฟหลังทีละข้างดูครับ มือไฟหลังทีละข้างครับ ทีละข้างอ่า
โอ้ยอาจารย์
ตอนนี้ตึงตรงไหนครับข้างหลังหรือข้างหน้า
อาจารย์
อ่ะคุณนาทีคุณนาทีโอ้ยแล้วนะคะ
ตรงนี้ครับตรงนี้อาจารย์ครับอาจารย์เออ
ตรงนี้เหรอ
ดูคุณนาที
อ่าโอเค ติดติดเนาะข้างนี้ครับ
ค่ะ คุณนาทีดูหน้าคุณนาทีค่ะอย่างหล่อเลย
ข้างนี้
อาจารย์ครับอาจารย์
อันนี้อะ
เอาอันนี้ตรงนี้
ลั่นแล้วนะ
รัดขึ้นไปอาจารย์
โอเคโอเค มันเส้นตึงเฉยๆหรอก
โอ้ย เส้นตึงครับอาจารย์ครับ
โอเค ถ้าเส้นตึงไม่เป็นไร แก้ไขได้ แต่ถ้าหูตึงต้องไปที่โรงพยาบาล
ต้องต้องตบต้องตบอาจารย์
ขออนุญาตครับชื่อชื่อเล่นก็ได้ครับ
ครับครับ ชื่อทีครับทีครับ
คี
ทีทีครับ
คีครับ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนคุณนาทีไหว้
นั่งไหม
ในร่างกายของชาย
เป็นไงสบายไหม
ข้าพเจ้าขออนุญาตบาดคำเนาะ
เบาขึ้นหน่อย
ถ้าจะมีตัว
มันคลายเนาะเส้นมันคลาย
ลาก
มันจะตึงตรงนี้ไง
ข้าพเจ้า ขอปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้แก่รากสาธุสาธุขออนุญาตเนาะครูบาอาจารย์ทุกคนมีครูบาอาจารย์เนาะคือทุกอย่างเราต้องขออนุญาตเขาก่อน บางบางทีเนี่ย มันจะเข้าตัวเอง
ใช่
เออ
มันเข้าตัวเองนะ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
ใช่
จักรยาน
ใช่
ใช้จักรยานหรือว่า
มีจักรยาน
อ๋อ
วิจารณญาณ
อ่ะ
หมอเอก
เนี่ยนะครับ
นวดครับลง
ชี้ถ้าขับรถบ่อยๆต้องนวดนะ
ใช่ไงก็เหมือนกันอาการเดียวกัน
โอ้โห
อ๋อเหรอโอ้โฮ
ขับรถ
ต่อคิวเต็มเลยนะคะเนาะ ตอนนี้นะคะ ทั้งชิดทั้งนุนะคะ และตอนนี้คุณนที
คอยฟังคอยฟังเสียงคุณนาทีนะคะ
สวัสดีค่ะ FC จ๋าดูนะคะเนาะ
เนี่ยอาจารย์มันตึงใช่ไหม
ในในระหว่างที่การนวดนะถ้ามีการเวียนหัวหรืออะไรนะก็ต้องต้องต้องบอกนะ
ครับ
คือเราอย่าไปฝืน เพราะเลือดลมของเราไม่เหมือนกัน
ครับ
มีหลาย ๆ เคสที่หมอเอกออกไปทั่วหมดเลยอะ่ะ คือบางคนมา บางคนก็อยากจะลองเฉยๆแหละดูดิอะไรคือทุกอย่างผมถึงบอกว่ามีครูบาอาจารย์นะ
ครับ ครับ
คือเรามาด้วยใจ เราก็ต้องทำด้วยใจ
พี่เบาเบาเพลงหน่อยนะครับเบาเพลงนิดนึงครับ
เบาเบาเพลงนิดหนึ่งบางคนนี่หลับไปเลยนะคือหลับเราแต่แต่ไม่ไม่ตายเนาะไม่ตาย แต่มีมีร้านเป็นของตัวเอง
โอ้อาจารย์อาจารย์นี่ครูดีเนี่ยครูแรงนะเนี่ย
อ่า สาธุ สาธุ
หลังวิ่งปื๊ดๆเลย
ใช่ไหม?
ใช่ครับครูแรงครับครูเขาดีครับ
อืม สาธุนะคะ
เนี่ย ไขมันเยอะ
ครับครับอาจารย์ต้องย้ำมากครับ
คือไม่ไม่ต้องย้ำก็ได้อาจารย์ครับ
เอออาจารย์ครับ
ดูดูดูจากร่างร่างกายแล้ว